เดี๋ยวเฮียนยายเดือนจ้า
สวัสดีครับ ช่วงแรงๆค่ำๆนะครับ
ไปซื้อไอติมมาไปหับเด็กน้อย
ไถนามื้อนี้มาออกมาไถนาครับ
นอนแบบโดนพญเป็ดมาเล่นน้ำ
ปิ๊กปิ๊กเรียกพ่อเร็วๆ
ออกมาไถนาออกมาไถนา
นาเป็ดมาหาก็เล่นพากันอยู่โดน
ปิ๊กปิ๊กด้วย
ผู้นรถไถอยู่กำลังจะขึ้นมา
หิวเข่าวก็บ่ว่าหิวเข่าวแม่นเฮ็ดกูน่ะ
ปิ๊กปิ๊กอีก
ใครตัวหิวเขาวบอกเมียเอาไปให้บ่กินจะค่ำเนาะ
ปิ๊กอีก
เห็นรถไถป่ะครับอยู่ไกลๆพุ่นนะเทิงหัวผมขามหัวผมไป
บ่ได้บอกเอาไปเล่นหมายถึงว่าน้ำผึ้งก่อนก่อนสิออกไป
อันเดีเขากลับมาแล้วพอแล้วพ่อมา
แล้วพอดีครับ
น้ำผึ้งถามว่า
แล้วพ่อมาแล้ว
ช่วงนี้ก็สิประมาณหกโมงกว่าๆ
น้ำผึ้งถามว่ากินเขาวเลยบ่เอาออกมาน้ำ
พ่อมาแล้วเรียกพ่อเร็วๆ
บอกบอกอายุพี่เจ้าเคียงมากขี่มอไซค์ออกมาขอให้ผมแนวหันมา
เรียกพ่อ
เออแต่แนวคือบอกเมียมดอ
นี่แหละครับ
ก่อน
กว่าสันว่า
แบบ
บ้านแนว
ไม่
เย็นๆซาๆ
เขาอะไร
อ้วน
ครับผม
คิดว่าน้ำผึ้งจะบอกไปยังไง
บ่ต้องฟ้าวครับ
อืม
ได้พระเล่มงามครับซาๆได้พระเล่มงาม
เรียกพ่อก่อน เรียกพ่อก่อน
มากับหลานมากับน้อง
ไม่ไม่จะกลับบ้านแล้วพ่อมาแล้วเนี่ย
ไปขี่รถไถกับพ่อไปจากน้องไป
ความบ่อยทีเลย
มาแล้วครับรถไถขึ้นมาแล้ว
เป็นแล้ว
ก็สิเข้าบ้านแล้วครับ
ว่าลืมเลยว่าลูกมือน้ำ
พู้น
ประมาณเราค่ำแล้วครับค่ำแล้ว
ผึ้งสกปรกมากเลย
ค่ำแล้วค่ำแล้ว
มือได้ เกือบยี่สิบไร่ครับ
จากหัวดำ
เออ
ยี่สิบไร่พอดี
เป็นหัวอัน
ครับ
น้ำตาลเหรอเห็นมาค่ะจากหัวดำเป็น
ยี่สิบสามไร่ซ้ำ
ครับจัดเต็ม
หัวน้ำตาล
บักก้าน่ะมันดีหมองที่ว่าผมมันไม่ดกว่ะ
ครับมื้อนี้จัดเต็ม
มันก็ตื่นบางบางบางเที่ยงเลยดิ
ไหนพ่อ ล่องได้
<laughs> ได้หลายเติบไปเดียวสองคันเนาะ
ล่องได้อัน คอล่องมือ
ดันเอาดันเอาดันเอาเนาะ
อันโบดเห็นมาค่ะโอ้มาเอาไหมมาเอาไหม
ตอนนี้นะครับครับบ๊ายบาย
จมอะไรยัง
จุบๆเลย
มาพ่อมาแล้ว
พ่อมาแล้ว
<laughs> ลง YouTube พี่นี่
ว่า
เออเห็นทั่วประเทศ
ยา
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายสิ
เรียกหาพ่อใหม่ดิลูก
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
ผมอยากนอนหรือเปล่านี่ผมก็เป็นหน้าตาแบบนี้
บ๊ายบายครับ
กำลังแนมรถไถอยู่
ผมอยากหาพ่อป่ะอู้